คุณผู้ชมคะในวันนี้ทางของตำรวจนครบาลค่ะได้มีการเปิดโครงการหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากนะคะด้วยการนำร่องติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยที่จะสามารถนะคะนำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยส่งไปยังมือถือของเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนได้ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนะคะก็สามารถที่จะดูผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะโดยโครงการนี้นะคะจะเป็นการนำร่องในการติดตั้งให้แล้วเสร็จทั้งหมด 9,138 ตัวจากเดิมเนี่ยที่มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า 9,000 กว่าตัวนี่นะคะถือว่าจะเข้ามาเสริมในจุดบอดแล้วก็ในส่วนที่เป็นรอยต่อโดยพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เปิดอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการสืบสวนและป้องกันปราบปรามอาชญากรรมโดยใช้ระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือ CCTV ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครพร้อมเปิดเผยด้วยว่าขณะนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเดินหน้าโครงการเฟส 1 เสร็จแล้วด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิด 2,500 ตัวใน 3 พื้นที่นำร่องของกองบังคับการตำรวจนครบาล 1 5 และ 6 ค่ะจึงต้องมีการอบรมตำรวจฝ่ายสืบสวนให้รับรู้ประสิทธิภาพของกล้องวิธีการทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการป้องกันอาชญากรรมซึ่งกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งนี้จะเป็นส่วนเสริมกล้องวงจรปิดที่มีอยู่เดิมและเสริมจุดที่เป็นจุดบอดหรือรอยต่อของพื้นที่ค่ะโดยตัวกล้องสามารถส่งภาพมาที่สถานีตำรวจและส่งภาพไปยังโทรศัพท์มือถือของตำรวจฝ่ายสืบสวนแต่ละสถานีตำรวจได้ทันทีโดยตำรวจแต่ละนายจะรับผิดชอบตรวจสอบกล้องวงจรปิด 8-10 ตัวค่ะเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยในพื้นที่และสภาพตัวกล้องได้ตลอดเวลาและตัวกล้องยังสามารถบันทึกภาพได้ 20 วัน พร้อมยืนยันภายในเดือนมีนาคมจะสามารถติดตั้งกล้องได้ครบ 9,138 ตัวตามเป้าหมายของโครงการค่ะ ส่วนทางด้านของพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กล่าวว่าโครงการนี้มีการใช้งบประมาณ 36 ล้านบาทของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนซึ่งการเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ยังสามารถขยายเก็บข้อมูลไปยังระบบคลาวด์ได้และในอนาคตจะขยายโครงการไปยังหัวเมืองใหญ่ในจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศต่อไปค่ะ
ทำอย่างไรเนี่ยจะทำให้ ประชาชนคน กรุงเทพเนี่ยเกิดความรู้สึกปลอดภัยในชีวิตมากขึ้นแม้กระทั่ง การเดินในเวลากลางคืนในซอยเปลี่ยวนะครับ ก็ท่านผบ.ตร.ก็เลย มีนโยบายในการว่าจะต้องเพิ่มกล้องวงจรปิดขึ้นมา ในทางเปลี่ยวจุดเสี่ยงนะครับเพิ่มเติมจากกล้องที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ทำอย่างไรจะให้ เกิดผลได้อย่างรวดเร็วก็มีโครงการ ทำกล้องวงจรปิด ชนิด แบบ ติดตั้ง เป็นกล้อง ใช้ซิมนะครับซิมการสามารถส่งภาพได้นะครับ จากการที่ให้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลสำรวจ ก็พบว่าเราต้องการ ติดเพิ่มในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เป็นจำนวนทั้งสิ้น 9,138 ตัวนะครับ ตอนนี้เราติดตั้ง เสร็จแล้วใน เฟสที่1นะฮะเรามีด้วยกัน3เฟสเฟสที่1นี้ ก็อยู่ในพื้นที่ของบกน.1 บกน.5 และบกน.6 นะครับ จำนวน 2,500 ตัวนะครับ วันนี้ ก่อนที่กล้องเนี้ยติดตั้งเรียบร้อยแล้วให้เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของบกน. 1 5 6นะครับมารับรู้ว่า ประสิทธิภาพของกล้องตัวนี้กับการทำงานและการควบคุมดูแล กล้องตัวนี้นะฮะเป็นกล้องที่ สามารถส่งภาพและเก็บภาพได้ในตัวเองไม่ต้องมี ระบบเครือข่าย network หรือว่าการเดินสายนะฮะเป็นกล้องที่ สามารถติดในพื้นที่ ติดตามเสาไฟฟ้านะครับ แล้วก็สามารถส่งภาพเข้ามาที่ โรงพักในพื้นที่นั้นได้เลยแล้วก็ส่งภาพไปที่ เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนที่รับผิดชอบเขตนั้นซอยนั้น ถนนนั้นได้เลย ยังสามารถบันทึกภาพได้มีระยะเวลา 20 วันนะครับ ถ้าเกิดเหตุภายในนี้ก็สามารถเอาภาพย้อนหลังกลับมาดูได้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนที่รับผิดชอบกล้องเนี่ยคนหนึ่งประมาณ8ตัวถึง10ตัวก็สามารถตรวจสอบได้ว่ากล้องเนี่ยอยู่ในสภาพใช้งานได้ตลอดเวลา นะครับทุกเช้าก็สามารถดูได้กล้องชำรุดกล้องเสียหายก็สามารถรู้ได้ทันทีนะครับและสามารถแก้ไขได้ทันที ระยะเวลาในการ ดูแลของบริษัทนี้ก็รับประกัน2ปี นะครับไม่ว่าจะเสียหายด้วยเหตุใดก็สามารถแก้ไขได้ทันที